นี่นะครับวันนี้ก็วันที่สอง คุณยีเขาก็ มาซื้อของกินนะ ไงคุณยีคุณจะมาทำอะไรเนี่ยโลตัสเนี่ยคุณยี ฮะยี ไอ้ยีมึงตอบกูดิ
มาเซเว่วิ่งมามาเซเว่
มันไม่ใช่ คือมันทำคอนเทนต์แต่
ถ่ายคนอื่น
แต่ถ่ายคนอื่น
ถ่ายยัง
หนึ่งถ่ายละ
โอเคครับวันนี้เราก็ มาเป็นวันที่สองของผมแล้วนะครับก็คือเราก็จะมาซื้อของกิน ก็คือเราจะมาซื้อของสดนะเพื่อไปทำอาหารที่บ้านนะกับไมเฟร ตามมาเลยครับตาม ก็ พี่ของสดอยู่ไหนวะพี่ ว่าตรงนี้ทำไมวะ คืองานพาร์ทไทม์ที่ผมจะทำก็คือ เค เอฟ ซี นะ แทนที่คุณฟีนหนึ่งช็อตได้ไหม แทนคุณฟีนเพื่อนผมหน่อยเข้าช็อตหน่อย นี่เพื่อนผมเขาพาผมมานะ
เออดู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 
โอเคครับ
โอเคเจ๊เจ๊เจ๊
ต้องมาเอกสาร เอกสารอะไรบ้างวะ
เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านประชาชนอะไรพวกนี้วุฒิ
อ๋อโอเคครับก็นี่นะครับที่เราจะมาสมัครงาน พาร์ทไทม์นะ
เรื่องนี้
คือผมมาทำจริงผมไม่ได้มาเล่นๆมาทำจริงนะ วุฒิการศึกษา เออว่ะ โอเค นี่ครับที่เราจะทำ นี่ครับ เราก็จะมาซื้อของสดตรงนี้นะ ตอนนี้เราเดินไปก่อน เราก็เราก็เราก็เจอน้องหลังนะแต่ผมไม่สนไงเขามองกล้องนะเมื่อกี้ ผมไม่สนถ่ายหมด ยังไงฟิน คุณฟินจะซื้ออะไรครับซื้อไก่ซื้อปลาครับคุณฟิน
ซื้อปลาครับซื้อปลา
อ่าซื้อปลานะ วันนี้
เก้า
เมนูปลานะครับ บายคุณฟีนไปรษณีย์
บา kita bunuh อะไรนะ
เราจะเอาพวกปลานิลปลาทับทิมมา
อ่า
ตอนนี้เวลาเป็นสิ่งบุญไม่ได้
แค่หรอ เอาไว้แค่นี้tiga ekor.
วู้
Habis.
สองตัวก็ได้แล้ว
ยังไงครับ สองตัวก็ได้แล้วยังไง
Ha, satu ekor. Nuai, nuai, back no, okey, okey, okey,
คุณยีซัดหมดอยู่แล้วสองตัวสามตัวให้ยี นี่นะครับ
อ๋อแล้วแล้วทีนี้แล้วคุณมาอยู่มูดหมูได้ไงอ่ะ
อ๋ออันนี้คือเราเดินผ่านเฉยจะซื้อปลานี่ครับ นี่เราก็ถามเขาอยู่
Tak gerak ni.
จะหยิบก็หยิบไม่ต้องทำทรง
ตอนนี้เราก็ได้จบที่ปลาแล้วปลาซาบะนะ สิบเก้าบาท
Mi mi họ dulu air wasu buat buat.
จะหยิบก็หยิบ
Ma dulu air wasu. Ha tu.
อันนี้คุณปลาเขาก็หยิบ
Ha, ya kau ki.
มันมาก
Nu nu ni yo selai ni yo yo
อ่า
yo kau ki tu.
ต้องเอาตัวนี้นะคุณปีนเขาบอก มีสแลนะมันจะสดนะ
อ่า
อ่ามัน
อ่า นี่คือสดจริงนะ
อ๋อปลายังไม่ตาย
เรื่อง
อ้าว
ปลายังไม่ตายนะ
ไฟยังไม่ตายเหรอ
อันนี้คือสดจริง
ตอนนี้เราก็อยู่ขั้นตอนจ่ายตังค์แล้วนะครับ ก็คือคุณปัทเขาก็จะจ่ายแล้วนะนี่ของเรา คือผมรีบนะผมจะพัดอย่างนี้เลย ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเมื่อกี้
อันนี้คุณเอามาตั้งไหนคุณอย่าทำนิสัยเหมือนตอนอยู่บ้านเลย
ผมไม่ ผมตั้งนี้เลยผมไม่สน
ไม่ต้องเลยสะดือ
อ่า
ผมรุ่นใหญ่ไง
ติดกัน
รุ่นใหญ่
นี่เราก็จะมา สมัครงานโลตัสยังไงครับคุณบัตรเขาว่าไงบ้างครับ นี่ครับเรา คือเราจะมาสมัครงานโลตัสให้กับเพื่อนผมนะคุณยีส่วนผม เค เอฟ ซี ไงเมื่อกี้ที่ผมบอกไป เรามาดูกันนะว่าเขาจะว่าไง เขาว่าไงบ้างนะ เอาแป๊บนึงตอนนี้เราก็ได้ที่สมัครงานแล้วนะโดยคุณบัตรเขาเป็นคนเอาให้ผมนะ นี่คือของคุณยีนะไม่ใช่ของผมนะ อ่า
เอาแล้วทำไมเอาสองใบอ่ะ
ก็เขาเผื่อไงกลัวหายอะไรเงี้ยอันนี้คือเรามาทำงานจริงๆนะครับนี่คือเอกสารชัดเจน
อ่าโอเคโอเค โอเค
ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะโลตัสเลยเรามาสมัครงานเรียบร้อยส่วนผม เค เอฟ ซี คุณยีเป็นอะไรนะ ผมคุณเป็นอะไรนะทางสินค้าโลตัสนะเขาไม่พูดนะเขาเขินหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมไม่สน แล้วเราเดี๋ยวเราจะไปปิดตรงที่มอไซค์นะคุณยี ตอนนี้เราก็จะไปสมัครที่หนึ่งนะครับคือแมคโครนะ
ใช่
เดี๋ยวผมขึ้นกับคุณบัสต่อแล้วเราจะไปที่แมคโครต่อนะครับ
คุณบัตร
อ่าคุณบัสกับคุณฟีนไงอ่าแฟนที่คุณฟีนหนึ่ง step อ่าคุณฟีนไปกับคุณยีนะคือกล้องนี้ปวดหัวว่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่แมคโครแล้วนะเราก็จะไปสมัครงานกับเพื่อนนะก็คือผมกับเพื่อนคุณตากล้องนี่แหละจะไปสมัครงานไปเข้าเลย สรุป เรามาซื้อผงขมิ้นนะ คือไม่ได้มาหางานอ่ะ ถึงเขาจะไม่รับหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่เราก็ไม่ไปขอใบสมัครเขา น่ะ แทนไปที่ผงขมิ้นนะคือเรามาแมคโครเพื่อสิ่งนี้ นั่นแหละครับ สุดท้ายเราก็น่าจะจบแค่ เค เอฟ ซี กับ ไอ้พนักงานโลตัสเพื่อนผมนะ นั่นแหละครับ นี่คุณยีเขาจะไปซื้อหอมเครื่องหอมแดงนะ เอาไว้ทำเมนูนะ นี่คือร้านขายของชำนะครับ การกีฬา เดี๋ยวเราไปดูกัน หอมแดง มะนาวสองลูกอยู่
สดซ้ำเท่าไหร่นะสามสิบ สิบสักสามสิบลูก
คุณยีซื้ออะไรบ้างครับคุณยี คุณพูดหน่อยครับ อ้าว โอเคครับตอนนี้เราก็เมื่อกี้เราไปร้านขายของชำนะเราจะมาบอกนะว่าเราซื้ออะไรมั่ง หอมแดงนะครับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ พริกกับมะนาวสองนะครับก็คือเราจะไปทำเมนูมื้อเย็นกันนะครับ